สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับแฟนต้านะครับ What the Fanta นะครับตัวนี้เป็นแบบสูตรไม่มีน้ำตาลด้วยนะครับก็คือตัวนี้นะครับคือเป็นรสที่เขาไม่บอกนะครับว่ามันคือรสอะไรนะครับแต่ให้เราลองชิมนะครับแล้วก็รอดูเฉลยนะว่าเฮ้ยมันจะเป็นรสชาติอะไรนะครับดังนั้นนี่เดี๋ยวเราก็จะลองชิมดูนะครับว่าเฮ้ยไอ้นี่มันคือรสชาติอะไรกันนะจ๊ะอ่ะแกะมาก่อนเลยครับปุ๊บเทลงมา โอ้โห นะครับสีอย่างเงี้ยสีฟ้าเห็นไหมครับสีฟ้าอย่างเงี้ยคือถ้าเกิด ไม่บอกพี่อั้นนะพี่อั้นจะบอกว่าบลูฮาวายนะครับถ้าเกิดดูตามสีอ่ะคราวนี้ดมกลิ่น เฮ้ย มันมีกลิ่นใกล้เคียงกับพวกกัมเบิลน่ะ เป็นนองทำนองแบบพวกกัมเบิลนะครับไอ้พวกหมากฝรั่งอ่ะโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ อย่างแรกนะครับที่กินแล้วประทับใจคือ ไม่มีน้ำตาลก็ไม่ค่อยหวานจ้ะตรงนี้มันมีด้วยนะครับกับเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพนะครับถ้าเกิดเราเจอเครื่องหมายพวกนี้นะครับก็คือแบบว่ามันจะเป็นพวกน้ำตาลน้อยแล้วเกลือน้อยนะครับนั่นเพราะอย่างแรกนะครับคือที่ชอบคือความประทับใจนะครับกับความไม่หวานของมันนะจ๊ะคราวนี้ในเรื่องของรสชาติเนี่ย เพี้ยนว่ามันเหมือนกับบลูฮาวายอ่ะแต่ว่ามันเป็นแบบอ่อนๆอ่ะ คือตัวเนี้ย หนึ่งไม่หวาน ดังนั้นเนี่ยรสชาติเนี่ยความหวานทำเป็นตัวรสชาติที่ดึงความค่าได้เด่นขึ้น ไม่เปรี้ยวด้วยดังนั้นไม่ใช่รสผลไม้เปรี้ยวๆแน่นอนตัวเนี้ยใกล้เคียงกับพวกบลูฮาวายแต่ว่าเป็นแบบสูตรที่เขาเรียกอะไรใส่ น้ำตาลน้อยแบบไม่ค่อยหวานนะครับแล้วก็ความซ่าเนี่ยสิ่งที่อย่างแรกคือ1ไม่หวานอย่างที่2นะครับในเรื่องของ ความซ่าเนี่ยก็จะน้อยกว่าแบบปกติไม่เข้าใจของนี่ไม่ใส่น้ำตาลทำไมต้องคุณต้องลดแก๊สนะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับก็คือว่า รสชาติค่อนข้างที่จะอ่อนพอรสชาติของคุณอ่อนเนี่ยเฮ้ยมันทำให้มันรู้ลำบากไงแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบกินเนี่ยพวกอะไรรสจัดๆนะครับแบบอะไรพวกน้ำเข้มๆอะไรแบบบูแบบฮาวายเข้มๆนะครับหรือแบบโค้กเข้มๆไอ้ตัวนี้ก็ได้นะถ้าเกิดได้เพี้ยนทายนะวัดแอปเพี้ยนว่าน่าจะเป็นบลูฮาวายแบบรสชาติอ่อนๆนะครับพอ น้ำตาลมันน้อยไงแล้วรสชาติมันไม่เด่นชัดเนี่ยมันก็เลยแยกยากครับอ่ะแต่ถ้าในสูตรเพี้ยนก็คืออะไรนะเพี้ยนบอกว่าตัวนี้คือบลูฮาวายนะครับเดี๋ยวจะลองดูเฉลยนะว่าเฮ้ยเฉลยไม่ถูกต้องหรือเปล่านะครับกรณีก็ยังไม่เฉลยโอเคครับเราจะมารีวิวคลิปนี้ไปอย่างเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ